สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ อันนี้จะเป็นบ้านหลังเก่านะคะ ก็สร้างอยู่ข้างๆบ้านหลังใหม่เลยค่ะ บ้านหลังเก่าก็เดี๋ยวทำเสร็จก็จะเอาลงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องต่างๆ ทำออกแนวสไตล์รีสอร์ทนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าชอบบ้านที่โล่งโปร่งนะคะ แล้วก็ ตอบโจทย์ในส่วนของข้อจำกัดของบ้านหลังเก่านะคะ หลังเก่านั้นเนี่ยจะมืดนิดนึงนะคะ บ้านจะค่อนข้างมืดค่ะ แล้วก็ ของก็เยอะเนาะ เราก็มีที่เก็บของ แต่ทีนี้พอบ้านหลังใหม่อะ ของต่างๆของเราอะ เราก็จะไปเก็บไว้ตามห้อง มันก็จะน้อยลงนะคะ นี้นะคะก็จะเป็นประตูบานใหญ่ เอาไว้เข้าห้อง อันนี้ก็คือเป็นห้อง ห้องของเราเองนะคะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ เปิดออกมาก็อาจจะเห็นซิงค์อยู่ตรงนี้นะคะ อาบน้ำตรงนี้ แล้วก็ ส้วมตรงนี้นะคะ อืม แล้วก็ซิงค์ก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนปิ่นนะคะ ก็ ก็ใหญ่อยู่นะ ห้องนอนปิ่นเนาะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่เราคิดว่าเราจะ อยู่ประมาณนี้เนาะ ห้องน้ำก็สูงเลยแหละ ตรงโปร่งเลย กว้างอยู่เนาะ นี่ก็จะเป็นตรง เคาน์เตอร์ ตรงนี้จะเป็นแบบเคาน์เตอร์น้ำ มากินน้ำตรงนี้ได้ เคาน์เตอร์น้ำ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นห้องครัว ครัวแล้วก็ห้องเก็บของนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่กินข้าวนอกบ้านนะคะ หลังบ้านอีกที่หนึ่ง ซึ่งเราก็จะสามารถ หรือ โซนตาก โซนอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ หรือถ้าเราจะทำอีกตรงนึง ตรงจุดนั้นก็ยังได้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะทำได้อีก เป็นนอกบ้านได้อีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปลูกผักค่ะ เป็นบ้านห้องหลังบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนแม่ มาดูห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำน่าจะต้องทำสเต็ปอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำสเต็ปนะคะ ห้องน้ำ อืม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนแม่นะคะ ห้องนอนแม่ก็จะอันนี้ก็ไว้เตียงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเสื้อผ้านะคะ คือเอาพวกเสื้อผ้าอะไรแม่เก็บไว้ห้องนี้นะคะ ตรงนี้เราก็เอามานั่งชม ออกมานั่งชมวิวตรงนี้ได้นะคะ ชมวิวทุ่งข้างหลัง แล้วก็สวนผักของเรานะคะ อืมประมาณ